มีการถกเถียงกันเรื่องหลักข้อเชื่อหรือปกป้องคำสอนผิดเนี่ยครั้งแรกเมื่อไหร่ การปกป้องหลักข้อเชื่อที่มีการประชุมกันเพื่อจะหาว่าเอ๊ะคริสเตียนเนี่ยควรเชื่ออะไรอะไรคือเป็นหลักของคริสเตียนเนี่ยเกิดขึ้นครั้งแรกในคศ53ครับอยู่ในพระธรรมกิจการบทที่15ตอนนั้นเนี่ยหลังจากที่อาจารย์เปาโลไปประกาศข่าวประเสริฐให้กับคนต่างชาติมากมายก็มีคนต่างชาติก็รับเชื่อแล้วมีคริสเตียนที่เป็นยิวแล้วต่อมากลับกลายเป็นคริสเตียนเนี่ยก็ไปสอนบอกว่าโอ้เวลาเชื่อวางใจในพระเยซูเนี่ยก็ดีมากแต่ต้องเข้าสุนัตด้วยถึงจะได้รับความรอดต้องถือบัญญัติต่างๆของโมเสสด้วยไม่งั้นไม่รอดนะก็เลยเกิดการโต้เถียงกันใหญ่เลยว่าเอายังไงดีแล้วทั้งหมดก็ถูกเชิญไปประชุมใหญ่กันที่ในพระธรรมกิจการบทที่15ในกรุงเยรูซาเล็มแล้วก็ในบทที่15นั้นก็มีการประชุมครั้งแรกเพื่อสรุปหลักข้อเชื่อของคริสเตียนแล้วก็สรุปได้ว่าโอ้ไม่ว่าเป็นคนชาติใดเป็นคนไทยคนฝรั่งคนกรีกคนโรมไม่ว่าเป็นชนชาติใดก็ตามสามารถได้รับความรอดได้ไม่ใช่โดยการเข้าสุนัตหรือโดยการทำตามบทบัญญัติของโมเสสแต่โดยการเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เท่านั้นแต่ในกิจการบทที่15ทางอัครทูตในเยรูซาเล็มก็ฝากนิดนึงบอกว่าแต่ฝากบอกคนต่างชาติด้วยว่าเนี่ยให้งดพวกนี้ให้งดการกินเลือดให้งดการล่วงประเวณีงดสิ่งต่างๆเนี่ยที่มันไม่ค่อยดีเนี่ยให้งดเสียแต่ถึงกระนั้นพวกเหล่านั้นก็มันก็ไม่ทำให้เขาขึ้นสวรรค์หรือลงนรกแต่ว่าการที่ใครสักคนหนึ่งจะรอดพ้นจากนรกเข้าสู่สวรรค์ได้เป็นลูกของพระเจ้าก็โดยการเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เท่านั้นดังนั้นการประชุมเพื่อปกป้องหลักข้อเชื่อสรุปหลักข้อเชื่อครั้งแรกในโลกเกิดขึ้นในคศ53ที่เยรูซาเล็มในพระธรรมกิจการบทที่15ครับ